นี่มาตรงนี้ ลือเปิดประตูกันตรงนี้นะ
ได้
เออ ถ้าได้ยินเสียงอัวระเบิดแหวนแล้วหรือลองหรือมีปืน ส่องใช่ไหมถ้าเห็นแสงอัวกำลังมาแล้ว อาโจลาเป็นคนส่องและอารีอาหรือ ปักไว้วาเลนไทน์เลย
อืมอืม
และฟังสัญญาณอาโจลาที่เห็นอัววิ่งมาแล้วลือเปิดประตูเลย
อืม
โอเคได้
ได้อัวไปดูก่อน
เต็มที่เงี้ย
โอ้สวัสดีครับคุณผู้หญิง มีใครขายยาโล่ไหมครับเนี่ย
โอ้ขายครับ
ขายเท่าไหร่ล่ะ
ขายค่ะ
อยากได้เท่าไหร่นะ
เออ
อ่ามีกาแฟหรือเปล่าฉันอยากได้กาแฟด้วยนะ
มีประมาณ30 เมล็ดนะคะ
สองเม็ด
กาแฟ ฉันให้ เมล็ดละ30เหรียญยาโล่ ให้ต้นละ20เหรียญโอเคไหม
เออ ยาโลต้นละ20หรอ
ใช่ปกติขายต้นเท่าไหร่นะ
ปกติรับต้นละ30น่ะ
อ๋อ30ก็ได้ไม่มีปัญหา
รับเยอะไหมคะ
300
โอ้ได้มีพอดีเลยนะ
กาแฟก็300ด้วยนะ
แต่กาแฟไม่แน่ใจว่าถึงไหม
แต่ฉันมีแค่ 30น่ะ
งั้นไว้มาพร้อมกันทีเดียวเลยอะกาแฟกับยาโล่ฉันจะได้ จ่ายตังค์ทีเดียวเลย
ได้น่ะคุณให้ไปส่งที่ไหนคะ
เดี๋ยวฉันมารับที่นี่อะเอาชื่อฉันไว้แล้วกันนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันติดต่อไปทางจดหมายนะคะ
อาได้เลยนะ
ยาลังงั้นเราให้เทรช่วยปลูกกาแฟดีกว่านะ
อืมตั้งเองครึ่งหนึ่ง
ตอนนี้เขาปลูก
ผู้ชายโอเคหรือเปล่าเนี่ย
ฉันโอเคนะ
อ๋อ
เสียงคุ้นๆนะเหมือนเราเคยรู้จักกันมาก่อนน่ะ
อืม เสียงนายก็คุ้นๆเหมือนกันเราเคยรู้จักกันมาก่อน อ่ะดูลูก
สวัสดีค่ะ
คนเนี้ย
อ้าวใช่ฉันอันทูโร
ได้ข่าวว่ารับเมล็ดกาแฟเหรอ
ใช่เมล็ดกาแฟเธอมีหรือเปล่าน่ะ
เม็ด เม็ดเท่าไหร่
30เหรียญ
30เองเหรอ
และเธอขายเม็ดเท่าไหร่ล่ะ
35
งั้นเอาไปขายคนอื่นเถอะ
<laughs> มีเจ้าประจำอยู่แล้ว
ฉันว่าฉันก็เคยฉันไม่เคยเจอหน้านายมาก่อนนะนายรู้ชื่อฉันได้ยังไง
เจอสิเราเคยเจอกัน
เหรอ
เคย อาจจะเคยเป็น เกือบจะได้เป็นสหายด้วยกันแล้วด้วยมั้ง
อืม
คุณดูคุ้นๆนะ
คุ้นยังไงฉันชื่ออันตูโรนะ
ไม่ได้คุ้นที่ชื่อแต่ใบหน้านะดูคุ้น
ฉันขอจะว่าอะไรไม่ได้เกิดฉันขอดูมือนายหน่อย
อ๋ออยากดูมือฉันเหรอ
ใช่
ได้เดี๋ยวถอดถุงมือให้ดูนะ
300เมล็ดนี่ก็คุ้นๆแฮะ
หรือลืมอัวแล้วเหรออาฟิลิป
ไอ้เวนเอ้ยทุกคนหาที่หลบ
สวัสดีสหายเก่า
ไอ้เวน
เปิดประตูเปิดประตูเลย
เนี่ย
ทำไมพี่เพิ่งบอกอะเปิดเพราะฉันก็เพิ่งเปิด
ไปวาเลนไทน์ใช่ไหม
ใช่ไปวาเลนไทน์เลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่ะ
ต้องปักไปที่สถานีนะ
ใช่ ลงตรงนั้นเลย
โอเคโอเคนี่แหละไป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  ไปประกาศศักดาอะไรก่อนหรือเปล่า
เอ้ยหรือว่าแอบรอพวกมันออกมาแอบรอพวกมันออกมา
แอบแอบอะไรเนี่ย
พวกลือแอบเลยเดี๋ยวอัวยืนตรงนี้
ยิงแล้วยิงแล้ว ยิงให้เราแล้ว
เข้ามา